ต้นจานบานแล้วแก้วตา
นึกว่าบ่ได้อัดคลิป
ต้นเดือนมีนากุมภาต้นเดือนกุมภาเมษายนกุมภาก่อนมีนาเออ
<laughs> ลองพิษ ลองพิษ ไม่ลองพิษ
อืม
มันสิ
นี่
เอาเดือนสามมาก่อนเดือนสองอีก
เออแม่น
นอนละหกพันหาเลยนะคุณยาย
นี่
แม่นโอ้
ผมละว่ามันรอละสามพันห้า
ผมนึงเขาคุยกันสามวันมาสิ
เอาคุยกันคุยกันสามปัญหาหนึ่งเด้อ
ราคาแม่โอสิสิสูงในจักหน่อยนะครับ
โอ้เราขายราคาฝรั่ง
แม่นครับ
หาเด้ล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับผม อยู่กับผมอุ้มลี่อภินันท์นะครับ ผมเมื่อนี้นะครับ ผมอยู่ที่โรงแรมทานทิพย์อินรีสอร์ทนะครับ พี่น้อง พอดีเมื่อนี้ยายเตี้ยนะครับ ผมกับวุฒิ ช่องอร่อยนัวนะครับ ผมเพิ่นมาบุกรีสอร์ทเฮาเมื่อนี้นะครับ เฮาก็ไปบุกเพิ่นสองเทื่อแล้วนะครับ ผมพอดีมื้อนี้เพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำนะครับ พี่น้องก็เลยว่า เพิ่นมาฮอดแล้วสิพาพาเพิ่นย่างเลาะจะข้าวนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังชมรีสอร์ทอยู่ ตามมาเลยครับ กำลังถ่ายรูป
ครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แต่กำลังถ่ายรูปวิวงามไร
ฮอดแล้ว
งามงามสุด
เห็นไหมแม่ถึงใจว่า
ถือใจอยู่ถือใจอยู่
เศร้าเพิ่นจะปิดห้องแล้วเนี่ย
เศร้ายัง
เศร้าไปซื่อ
เศร้าไปซื่อๆ
ยายยายยายขอเซาจากห้องสองห้องไงด้า
โอ้ยให้ยูฟรีครับผม
ยายสิมารีสอร์ท
<laughs> พาคุณตามานำ
กับตา
เว้าลิ้นเว้าหัวนี่นะ
เอาเหรียญได้พี่น้องเนี่ย
คลิปบางหันมันกับว่าสิพาตามารีสอร์ทนะ แต่งามบ่ครับรีสอร์ท
งามงาม
โอ้ยงามงาม ป้ายายอยากไปเบิ่งเลาะเบิ่งวัน ที่งามแต่แต่ละห้องละห้องเป็นยังไง
เอาเดี๋ยวสิพาเพิ่นนั่นย่างย่างเลาะอ้อมรีสอร์ทจ้ะครับ
เห็น เห็น
บ้านยายมีแต่งัวตัวแดงๆกับขาวๆอันนี้มีแต่ตัวลายๆ
หัวไล่ครับ
บ่ใหญ่จ้าเทื่อนี่เล็บหญ้า
เลี้ยงไว้จักปีแล้วเนี่ยครับ
ซุมื้อ
กินเลี้ยงหยาอยู่นี่บ่ใหญ่เกลืออยู่
สองปีแล้วเด้อครับนี่
เจ้า เจ้าก็ต้องใหญ่ได้จงขนาดรักน่ารัก
หัวหน่อยก็น่ารัก
ขนาดรักน่ารัก
ติเตี้ยว่าติ
จ้าจ้าจ้า ยายสิบ่ว่าหัวใจล้นอยู่นี่บ่เนาะ
บ่พาตามานำเนาะพาได้
เดี๋ยวโอกาสนะป้าเบิ่งไว้แล้วเดี๋ยวยายสิพาตามาเด้อบัดนี้เด้อสิพา
ครับ
เอาแม่หนึ่งสอง
ตามา
สาม
มันแล้ว
ได้ยินมันบอกอยู่
ทองอุไร
ตอนที่ยายไปปลูกอยู่นำบ้านแม่ไปปลูกเพิ่นว่าไปปลูกเพิ่นว่าซื้อว่าสิ
ระวังจอระวังแตกนะครับ
เฮ้ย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 
อีหลีเด้อผมเห็นมันบินเข้าไปอยู่
เอาอย่ามาตอดแขกเด้อ
โอ้แม่ ปาด ไปอ้อมนู่นนี่
กบกบพี่น้อง
กินได้เบิดบ้านมันเนี่ย
มาอูรูดอีลีดอยู่
อ
ผมืผมจะถ่ายรูปให้แม่กับกบ
มไปไต่
ถ้าแม่นั่งนั่งจับกบจับกบจับคุบในนั้น
อย่าไป
ตัวใหญ่วะนี่ผมผมแล่นนี้
มันจะเป็นส่วนตัวของใครของมันเลยเนาะ
ครับแม่นครับ
บางบางรีสอร์ทมันแคบมันน้อยนี่คุณยาย
มีหม้องจอดรถอิหยังให้
แม่น
ผมจะรถใหญ่ดีอะเนาะคนไหนใหญ่ครับ
นี่มองจอดรถพร้อมนี่เป็นส่วนตัวไผมันเนาะนี่เนาะ
นี่กล่องวงจรปิดเนาะว่าแม่แม่รักมากอะไรแล้วแม่มีกล่องด้วย
กล้องวงจร
อ้าวแม่มาดีแม่บ่ได้มารักหยังอะเนาะแม่มาแม่มาแม่มาตากอากาศแม่จะมารีสอร์ท
ไม่ครับแม่มาลีละ
มาแบบอันลี้บ่ได้เลยติ
เจ้าขึ้นนั่นนั่นแท
ขึ้นขี่ดูได้ปะ
้โอ้ยมันกับพุ่นของกันตัวเนาะ
บ้าหลีหางแม่แม่นักปานนั้นวะ
มีเขียนกอกเล่า
เอาขึ้นเหลื่อมเลยวะเดี๋ยว
ใครสวยกว่ากันใครสวยกว่ากัน
แม่ก็ไปถามเนี่ยมันตอบบ่ได้มันก็ตอบบ่ได้ตัวเนาะยังมันปากบ่ได้เอาหนึ่งสองหนึ่งสอง
ยายมักแต่อินทผลัมนี่ล่ะโอ้ยงามพี่น้องเอ้ย
ผมซ่อนแห้งเลยกับไปปลูก
งามงาม
งามกำลังงาม
อันนี้ตัวผู้คุณยาย
ตัวปูบ่เนี่ย
จ้า
แม่นครับ
โอ้ยเฉพาะยายเห็นหามันล่ะแม่เนาะ
แน่
หาท่วงแม่ก็ได้
บ่แม่นบักมี่เด้
ตัวปูโอ้ตัวปูก็งาม
หมอลำเพิ่นว่าเกิดชาติหน้าอย่าเกิดเป็นบักมี่ มันจั่งมันจั่งหำหลาย
โอ้แม่นบ่คนสิบ่รักเอาไปพันบ่ล่ะ
นี่ก็ขายได้อยู่นี่ครับนี่นี่ซุมอันเพิ่นเพิ่นมัดฟางไว้นี่
อ๋อมันแยกออกมาแล้วตัวนี้
แม่นครับ มันแยกแยกเป็นหน่อออกมา
มันเป็นหมู่ อ๋อแม่น
ขะถ้าแยกไปขายก็สิอยู่หว่างสามพันห้ามั้งครับ
โอ้แม่มันมีลูกออกลูกแล้ว
แม่นครับ
อ๋อ
หลายต้นอยู่นะครับมันแยกออกมา
เงินตัวนี้พี่น้องเงินตัวนี้เงินเด้อนี่เด้อมาเด้อพี่น้องมามาพักรีสอร์ทเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งมาชมสวนอินทผลัมเพิ่นแล้วเพิ่นก็มีสิมีต้นน้อยต้นใหญ่ให้เราเบิ่งพี่น้องโอ้เหียออกแตกออกมา
ครับ แม่นครับ
เป็นเงินหมดเลยนี่เพิ่นว่าเป็นเงินนี่ขนาดต้นน้อยเพิ่นยังขาย สามสี่พันแล้วพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่มันสิตกเข้าต้นเท่าใดหั้นนะ
แพงอยู่แหล้วครับ คันมันนั่น
บ่อยากจะบอกแล้วว่าที่ต้นใหญ่ปานนี้
<laughs> เพราะว่ามันให้ผลผลิตหลายนะครับ ต้นหนึ่ง
แม่
ต้นส่ำส่ำนี้ก็ต่ำต่ำนี่ก็
โห
สามสิบสี่สิบโลประมาณนี้นะครับ
มาอยู่ทาง
ป๊าดโทปานนู้นหว่า
น้ำหนักมัน
เลยใส่
ครับ
นี่บะง่วงมันน่ะ
มือตรงมาเรื่อยๆนี่
อันนี้มันหยังมันนี่
เดี๋ยวสิส่งจี
อันนั้นเป็นเป็น
พี เอสในไลน์ไปให้
น่าจะเป็นหน่อมันออกมานะ
โอ้ตัวตัวสิแยกออกมาตัวสิแยกออกมาอีก
ครับ
อืมมันคล้ายๆกกตาลเนาะ
ครับผม
มันคล้ายๆกกตาล
ผู้ลางคนนี่เห็นอั่นว่า อั่น เอาธูปมาไหว้เดะนี่ครับ ผู้บ่รู้อีหลี
ว่ามันหยังติ
ว่าเป็นพญานาคเป็นหยังไปซั้นนะครับ
เออ
ผมเห็นออกข่าวออกหยังนะ
ผู้ผู้เพิ่นบ่รู้จัก
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่จักแหล้วครับ
แต่ว่ามันก็คืออีหลีเดะล่ะนะเนาะคือ
แม่นครับโอ้ ลางหม้องแฮ่งออกมาเป็นหงอนเป็นหยังขึ้นมาพู้นตั่วครับ
อืมแม่น รีสอร์ทเพิ่นก็โอ้สะอาดสะอ้านมีหม้องจอดรถจอดลาพี่น้องเอ้ย
นี่คือจั่งจั่งซี้แหละครับ ขึ้นเป็นเป็นหงอนเป็นหยังขึ้นนะครับ
อือแม่น ผู้ลางคนก็สิว่ามันหยังแปลกๆก็สิว่า
ครับ
ที่จริงแล้วก็แม่นต้นของเรานี่ล่ะ
<chuckles>
ต้นของเรานี่ล่ะเห็นบ่น่ะ
ครับ
โอ้มันบ่เป็นหลายต้นต้นนี้มันเป็น
คุณยายมาเบิ่งต้น ต้นจาน
ต้นจานเอ้า
ว่าจั่งใดเกาะยาย
ต้นจาน
บ่ร้องเพลงมันหนึ่งนี่นะ
นึกว่าบ่ได้อัดคลิป
ต้นจานบานแล้วแก้วตาต้นเดือนมีนากุมภาต้นเดือนกุมภาเมษาย
<laughs> ร้องผิด
เรา
นกุมภาก่อน
ร้องผิด
ตัดกัน
มีนาเออ
ไม่ร้องผิดนี่
อืม
มันสิ
เอาเดือนสามมาก่อนเดือนสองอีก
<laughs>
เออแม่นมันสิมันสิออกเดือนกุมภามีนาเมษายนเนี่ย
สีเหลืองๆมันจะเป็นสีสีออกสี
สีแดง
สีส้ม
สีส้ม
ส้มส้ม
สีส้ม
แล้วมันจะเป็นพวงย่อยลงมา
แม่นครับเห็นแล้วคือพ้อบรรยากาศแต่กี้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นาพู้นเด้
แม่นไปขึ้นแล้วก็
ไปแกะกินน้ำหวานนะ
เดี๋ยวสิรำให้ฟังก่อนนี่มื้อแลง
เออเล่าไปฟังเล่าไปฟัง
<laughs>
แม่น
ม่วนนี่ยายมักได้เพลงนี่
มักอยู่แต่ร้องบ่ถูก
แต่ร้องบ่ถือมันมันโดนแล้วแต่ก่อนนี่มันสิเป็นคุณประกายเพชรสรหงส์เนาะ
ครับ
ต่อมามันสิเป็น
มนต์แคน
แม่นมะลิแม่นมะลิวัลย์ต่อมาสิมาเป็น
แม่นมนต์แคนก่อนบ่ครับ มนต์แคน
มนต์แคน
ล่าสุดมนต์แคน
แม่นบ่ เอาแม่เถียงนักร้องหวา
บ่ อั่น รุ่นแต่กี้ผมบ่รู้จักเลยครับ
เราสิเราอาจสิอาจบ่รู้เราอาจสิบ่รู้
บ่บ่รู้จักอีหลีครับ ผมมารู้ผมมาทันมนต์แคน
ตอนตอนแล้ว แม่นตอนเรากำลังดังๆอยู่แม่เพิ่งสิได้สิบสี่ปีเด้อ
โอ้
โอ้
ผมยังบ่เกิด
แม่นแม่เพิ่งได้สิบสี่
อ๋อ
เกิดดอกสมเฮา
ปี
แสดงว่า
ผมยังลอยเป็นก้อนเมฆอยู่เลย
สิบสี่อีกครั้งตั่วหนิ
สิบสี่มานี่มันบ่มันบ่สามเทื่อแล้วว่ะ
<laughs>
อืม
บัดนี้แต่ว่าโดนเพลงนี้โดนนี่
มันสิมี
แล้วก็ร้องโดนอีก
ครับ
สิมี
แล้วก็ม่วนมีสาระอีก
ครับ
ม่วนม่วนม่วน
ต้นใหญ่ๆแบบนี้
ตายแล้ว
ยายยายยายเกือบตะกี้
เดี๋ยวเขา
ไอ้แล้วว่า
ยายร้องได้เด้เพลงนี้เพราะว่ายายมัก
มันสิกีดกัน
ยายมักชีวิตชีวิตแบบนั้น
เออ เลยไปขุดของพี่ออก
อ๋อ
เลยไปขุดของพี่ออกของต้นอันนี้เขาเอิ้นว่าต้นขาเค
อันนี้เจ้าเอิ้นหยังนี่เจ้าเอิ้นหยังนี่
หนูเอิ้นต้นดอกปีดยายจะเอิ้นต้นดอกอัน
กลางน้ำ
เอาคือว่าจั่งซั้น
ดอกกลางของ
เออยายจะเอิ้นดอกกลางของ
นี่ล่ะเพิ่นว่าหอมดอกไม้หอม
เอาผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น
เออ
ดอกสายหยุดหอมจนดังสิผ้าสุดนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าหอมอันนี้
แม่นแต่แต่ว่า
หอม
ดอกกลางของนี่คืออยู่อั่น
โทรถามยาสีแหน่ว่าเราเอาอันนั้นมาแล้วแต่บ่ได้
กลางน้ำโขงน่ะบ่ครับ
จ้าเพิ่นเอิ้นดอกกลางโขงดอกดอกกลางของ
จะ แต่คันคนรุ่นใหม่เราก็จะรู้จักว่าดอกปีบ
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นสิเป็นดอกปีบเพิ่นเอิ้นนี่ภาษา
เอาไปอั่น คือว่าเอาไปเฮ็ด อั่น ตากแห้งเฮ็ดยาสูบแก้ไซนัสบ่
เนี่ยแต่กี้พ่อตาพ่อตาแต่กี้เลาไปนาเนี่ยคันมันคันมันบานมามันสิร่วงลงมาแล้วเดะนี่
อิหยังกันแม่นี่
เอาสามเลยนะพี่ยุทธเดี๋ยวจะไปเก็บ
มันจะร่วงลงมาแล้วนี่เพิ่นสิเอาไปตากแห้งแล้วเพิ่นสิเอามาสูบเฮ็ดยา
แก้ไซนัสติ
แม่นบ่รึคันจำบ่ผิดเด้อ
แม่นบ่ <chuckles>
เพิ่นก็ว่าซั้นล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
รึคันออกคลิปไปบ่ถูกเพิ่นว่าให้เดะ
เออให้เพิ่นมาคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นว่า
พี่น้อง อั่น ดอกปีบนี่นะครับพี่น้อง
สรรพคุณอิหยังพี่น้อง
สรรพคุณน่ะเป็นเป็นอิหยังครับ คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ
แต่ว่าตาตาตาแต่กี้ตาเลาเอาไปสูบแล้วว่ามันแก้ริดสีดวงแก้ไซนัสเพิ่นว่า
อืมหอม บ่
อืมครับ
เพิ่นว่านะ
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นล่ะหรือเพิ่นบ่มียาสูบก็บ่จัก
<laughs> เป็นข้ออ้างว่าติ
เพิ่นสิเป็นข้ออ้างก็บ่จักแต่ว่าเพิ่นว่าอีหลีมันสิร่วงลงมา
พอดี ไปท้ายเบิ่งว่าจะเอาว่าจะไปซื้อมา เขาเอิ้นมาแยกอินทผลัม
อืม
เห็นไหมคะ
อ่ามาแยก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้ตั้งหลาย
ต้น จะ นอละหกพันหาเลยนะคุณยาย
เนี่ย
แม่นโอ้
ผมละว่ามันนอนละสามพันห้า
ผมนึงเขาคุยกันสามวันมาสิ
เอาคุยกันคุยกันสามปัญหาหนึ่งเด้อ อ๋อแม่น
ถ้าแยกไปขายก็สิอยู่หว่างสามพันห้ามั้งครับ
สามพันห้า
ราคาแม่โอสิสิสูงแหน่จักหน่อยนะครับ
โอ้เราขายราคาฝรั่ง
แม่นครับ <laughs> อะ
หกพันหาเด้ล่ะ ก็หกพันหาตัวพ่อก็ไปจองไว้ก็หกพันหาไป
เอาลูกไส้
ว่า
จองเขา
ลูกไส้ตกลงกันแล้วเด้อสามปัญหาหนึ่งเด้อ
ผมว่าสามพันห้า
อ้าวลดลง
<laughs>
บอหนูก็เป็น เนี่ยร่อนเพิ่นไปจองไว้ก็หกพันหา
ผมบ่รู้เดะผมบ่แม่นเจ้าของผมขายจั่งใดผมขายผม <laughs>
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแจกออกมาได้ตั้งว่าหลาย
ว่าแต่ได้ขายเด้ผมนี่
ตอนแม่โออยู่บ่ต้องขาย
ครับ
มันเป็นอย่างอ่ะ
ยายยายก็บ่ต้องมายามเพิ่นอยู่ครับ
ยายสิโทรมาเช็กก่อนว่าอยู่
ครับ <laughs>
ว่าเราอยู่บ่อยู่
บ่
โอ้
<laughs> กลับมาอีกเทื่อนึงนอนนี่หายไปเด้
นี่นี่เนี่ยเพิ่นกำลังเอามาใส่นอมาเบิ่งเนี่ย
เอาแม่ไปเบิ่งนี่แม่
กระถาง
ลูกไส้ขายให้ละเด้อนอละสามพันห้า
แต่ว่าพอไปซื้อมาตัวละหกพันห้า
เรื่องของเจ้าตัวนั้นน่ะ
ไปจังซี่มันมันมันก็ต้องมีหากอยู่แล้วเนาะ
ลงในดินน่ะ
พูดถึงแม่นครับนี่นี่สิ เขาเอิ้นหากดินถ้าคันหาก
อืม
คันหากร้อยแบบแบบนี้บ่ได้ หากร้อยแบบนี้ต้องต้องต้องรอเอามันใหญ่
เลาะล่อมันลงดินก่อนบ่
บ่ครับต้องรอให้มันขึ้นแล้วบัดนี้เฮาค่อย บอนมาแล้วเฮาเฮ็ดให้มันขาวๆแล้วบัดนี้เฮาก็ค่อยอั่นใส่น้ำยาเร่งรากเฮาเอาค่อยเอาพวกอ่า แกบพวกอันเศษขี้เลื่อยใส่จังซี่นะ
อ๋อ อ๋อครับผม
บัดนี้ให้มันออกรากก่อนแล้วเฮาค่อยสับออก
อืมเอาไว้เลี้ยงหางมันไว้ให้มันตาย
ต้องเอามานี่แล้วตาออก
มันสิคล้ายๆกับกล้วยแต่ว่ามันก็สิยากกว่ากล้วยจักหน่อย
ครับแต่ว่าคันมันนอดินจั่งซี้เอาออกเป็นอยู่ ก็เสี่ยงเอาเอาออกเลยแล้วคันเอาออกแล้วมันก็สิใหญ่ไวมันเพราะว่ามันสิบ่ได้เลี้ยงหน่อมันเด้
อ๋อครับ
พูดถึงว่า
แม่นอยู่ดอกมันบ่ได้ค่อยบ่ได้ญาติอาหารกัน
แม่นมันมันสิบ่ได้ญาติอาหารกัน
อืม
มึงมึงมึงถือว่ามันมันออกบ่นี่ อันนี้บ่เป็นออกสิบกว่าบ่หนึ่ง สองสามสี่ห้า อันนี้สิบสี่บ่เนี่ยนี่สิบสี่ทลายบ่เนี่ยนี่เห็นบ่ที่ตัดออกไปน่ะ
อ๋อ ปาด
สิบสี่ต้นนี่มันได้สองสามหมื่นแล้วตอนนี้
ก็
ประมาณนั้นบ่
ต้นนี้น่าจะได้ประมาณหกสิบโลอยู่
บ่ว่ามันต้นน้อยมันนะเฮาอนุบาลน้อยมันขายขายเบี้ยมันนะ
แม่นแต่ขายเบียร์มันก็จังซี่ก็ห้าพันน่ะ
อืม
ห้าพัน
ตามไส้ว่าติครับ
แม่นครับ
เบิ่งเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะเอาเบี้ยนี่มาให้เบิ่ง
ครับมันก็สิหนึ่งแต่ว่านี่ที่ว่ามันออกมาปีนี้ อันที่ผมตัดไปนี่นี่
โอ้ห้อยตัดปาดหลายนี่แน่พุ่นน่ะ
ห้อยตัดอันบ่โอ้มันหลายตัวน่ะ
สิบสี่ยังมา
ปาด
สิบ สิบสี่มั่งลองไล่ดู คันจำบ่ผิดว่าว่าสิบสี่นะ
สิบสี่แซง
แม่น
แซงหนึ่งมันตกเข้าไปหาหกโลบ่
ก็หกโล
ประมาณนั้นครับ
ปาด
สามโล
อ้าพี่น้องพี่น้อง
สามโลสี่โลหกโล
บ่ต้องเฮ็ดเอาอื่นนะพี่น้องเด้อมีที่แล้วเฮ็ดแบบนี้แหละ
โลหนึ่งก็ แพงอยู่
มีที่หลายๆ
ที่ว่าปลูกแรกๆเพิ่นยังเป็นจากหัวตะเพิ่นยังหัวหล่อตะ พูดถึงว่านะ
อื้อฮือ
หัวเราะกะยาหัวเราะเงินเฮาน่ะ
แต่ว่า
มันมาเห็นเห็นผลผลิตแล้วสิสิอ้าปากค้างแล้วบัด <chuckles>
แต่ แต่ว่าที่จริงมันต้องใส่ปุ๋ยมันต้องใส่ตัวนี้
อันนี้ซ้ำนี่เท่าไหร่เฮียที่ไปซื้อมา จะขั้นสมมติเป็นเนื้อเยื่อไหม
สองพันห้า
สองพันหาซ้ำนี่แหละ
ป๊าด เบี้ยน้อยนะ
อืมแต่บ่แข็งบันนี้เด้
อุ้ยแม่นอยู่หวานแม่นเล่าอยู่หวานน่ะ
แมนสองพันหา
แม่น
โอ
เนี่ย
แต่นี่ผม้เพาะเองเลย
ยเงินสองพันห้าพี่น้อง
เนี่ย
เนื้อเยื่อ
เอ้ยแต่ว่าก็คุ้มนี่พี่น้องตามที่เพิ่นเว้ามา
สองพันหาพี่น้อง อืม
เนื้อเยื่อ
ให้ฟังคุ้ม
เอาจับเบิ่งดู
เป็นรุ่นเนื้อเยื่อ
เราเอาเขากล่องเบิ่งดูพี่อุ้ม สองพันหาของพ่อลั่น คันแม่โอน่ะให้
แต่บ่
ป๊าด
ฟรี
แต่ว่าตัวนี้เพาะเองเลย
เอาในมันบ่เม็ดมันบ่
แม่นครับ
ตัวนี้
อืม
คันเพาะเองเราจะบ่รู้ว่ามันจะเป็น
เป็นเพาะเมล็ดนะ
แต่บ่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่
จะมีลูกได้
ตอนนี้
อ๋อ
บ่
ก็เบี้ยละสามร้อย
แม่นบ่ โอ้ยแต่เบิ่งยายเบิ่งดูยายเห็นอวัยวะเพศมันบ่
โอ้
อืม
เห็นแล้ว
มันยังน้อยอยู่มันยังน้อยอยู่
โอ้ยตัวแม่เด้อพี่น้องตัวแม่เด้อตัวแม
มันต้อง มัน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 ต้องเลี้ยงไว้ประมาณสามปีก็ออกมาแล้ว
่ อืม มันเป็นลักษณะนี้ติ
แต่ว่าจักเจ้าดินเพื่อมาขยาย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด หัวเพิ่นนี่หัวเพิ่นนี่บ่อยู่น้ำรีสอร์ทอย่างเดียวเด้อพี่น้องยังอยู่น้ำเครื่องปลูกของฝังเพิ่นแน่นอนแน่นอน
ดินก็ลงบ่อบ่ได้
จังขึ้น
แน่นอนใส่หมูมันอยู่ไส
มาเดี๋ยว
เซลฟี่ชิง
เอาพี่น้อง นะครับ พายายเตี้ยย่างชมเอ่อรีสอร์ท <laughs> รอบหนึ่งหัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
งามอยู่ครับบรรยากาศดีแรง
งามงาม
อันใด
แบบว่า สไตล์แบบน่ารักอีหลีแบบว่ามีต้นไม้มีหยังให้เบิ่งนำแบบว่า ธรรมชาติแรง
ครับผม
ร่มรื่นอ่าเว้าง่ายๆร่มรื่น
ร่มรื่น เป็นตาเบิ่งอีกพี่น้องมีสวนแล้วก็ห้องเพิ่นก็อุ้ยมีที่จอดรถ
มัก
มีแต่ห้องดีๆพี่น้อง
ครับ
ไอ้อุ้มลี่เราก็หน้าตาดีเสียงดีแล้วก็พาเลาะเบิ่งแต่แนวดีๆพี่น้องสุดยอด
จักจักหน่อยมื้อแลงสิพาฮ้องเพลงสิพา
พา
โอ
ฟ้อน
ร้องเพลงโลดเด้
้ยเดี๋ยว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 
<laughs> ครับ เดี๋ยวจั่งติดตามมันอีกช่องท่านทิพย์เด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เบิ่งอีกช่องหนึ่งนะครับผม
จ้าบ้องเบิ่งช่องหนึ่งสิได้เห็นหลายช่องหลายคนเด้พี่น้องเด้อ
คุณยายว่าเลาสิอั่นพาตามมาลอยมาว่าซั่น
เอ้ยยายสิพาตามา
ลอยมาพัก
มาหยังก่อครับ
มาพักรีสอร์ท
รีสอร์ท
<chuckles> รีสอร์ท
<laughs> ครับ
หรือรีสอร์ทบ่รู้คือรีสอร์ทเอ้าจักแล้วยายก็ว่าแต่รีสอร์ทรีสอร์ทเนาะ
<laughs> เอาช่วงนี้ก็สิให้คุณยายไปพักผ่อนซะก่อนเดี๋ยวมื้อแลงเราจั่งสิพาฟ้อนพาม่วนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
ครับผม
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ